สวัสดีครับวันนี้ร้าน Terbikeshop พามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันเป็น ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับอ่าเรามาชมกันดีกว่าครับอ่าคันนี้ได้กระจกเดิมนะครับอ่าฮะอืมได้อ่าเดิมๆนะครับ สวยๆกันเลยครับอ่าคันนี้มีการ์ดหม้อน้ำแต่งมาให้นะครับ ดอกยางเหลือๆผ้าเบรกหน้าเหลือๆนะครับอ่าคันนี้ได้ท่อแต่งแล้วนะครับ เท่ๆถูกใจวัยรุ่นแน่ๆคันนี้ดอกยางหลังเหลือๆนะครับผ้าเบรกหลังเหลือๆคันนี้ได้ท้ายสั้นพับได้พร้อมไฟท้ายแต่งมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับชม detail รอบๆคันกันไปก่อนนะครับสวยๆกันเลยครับคันนี้ได้กันรอยถังนะครับ สวยๆเลย เบาะหลังเงาๆขอโทษครับเบาะเงาๆเลยนะครับสวยๆกันเลย มาดูดีกว่าครับว่าคันนี้วิ่งไปแล้วเท่าไหร่นะครับอ่าคันนี้วิ่งไปแล้ว หกพันห้าร้อย กิโลนะครับอ่ามาฟังเสียงกันดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างอ่าเสียงท่อแต่งนะครับว่าเท่ๆกันไปเลยถูกใจวัยรุ่นแน่ๆเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่าใครสนใจติดต่อมาที่ร้าน Terbikeshop ตั้งอยู่กรุงเทพเขตหนองจอกนะครับอ่าและใครติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าเพจ Terbikeshop นะครับอ่าแล้วอย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่อง YouTube กันด้วยนะครับ ช่อง YouTube ชื่อว่า Terbikeshop นะครับอ่าขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ